สำหรับการปฏิรูปพลังงานทั้งระบบมีความซับซ้อนต้อง ดำเนินการในระยะที่สองนะครับในส่วนของเช่นการให้สัมปทานการแข่งขันอย่างเสรี รัฐจะไม่อุดหนุนได้อย่างไร นะครับสัดส่วนค่าตอบแทนรัฐที่เหมาะสมอันนี้มันเป็นการเขาเรียกอะไรสนับสนุนในเรื่องของการอุตสาหกรรมต่างๆนะครับด้านพลังงานถ้าเราถ้าเรากำหนดมากเกินไปมันก็ไม่มีคนลงทุนกดกำหนดน้อยเกินไป ประเทศชาติก็รัฐก็เสียประโยชน์นะครับก็ต้องหาหาทางแก้ไขกันในระยะที่สองให้ได้ ในส่วนของค่าตอบแทนต่างๆสิทธิประโยชน์ของบอร์ดผมเรียนไปแล้วหลายครั้งแล้วว่าก็จะปรับให้ดีขึ้นให้ให้ทุกคนพอใจนะครับประชาชนก็ก็มั่นใจ ในส่วนของการบริหารจัดการงบประมาณขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นบางพื้นที่เนี่ยยังไม่สามารถเลือกตั้งได้ในช่วงเวลานี้นะครับผมทางคสช.ก็ได้สั่งการให้ให้จัดมีผู้รักษาการเพื่อจะได้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ แล้วก็ขับเคลื่อนงบประมาณที่ยังค้างอยู่ในปีห้าเจ็ด แล้วก็เตรียมการจัดทำงบประมาณปีห้าแปดเพื่อให้การใช้จ่ายเหล่านั้นสอดคล้องกับการปฏิบัติของส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มันจะต้องเกื้อกูลกันสอดคล้องกันในกลุ่มงานเดียวกัน นะทั้งนี้ก็จะต้องเป็นไปตามแผนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งทางสภาพัฒน์เนี่ยได้ทำไว้แล้วนะครับจะต้องดำเนินการตามนั้น วันนี้ถ้าถ้าส่วนกลางส่วนภาคเขาทำไปแล้วแล้วท้องถิ่นไม่ทำตามนี้มันก็จะซ้ำซ้อนกันเหมือนเดิมนะ ไม่เป็นเอกภาพแล้วก็ไม่เกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ทั่วถึง แล้วก็ไม่บริหารจัดการ มันจะมุ่งไปสู่การเป็นประโยชน์กับทางฝ่ายการเมืองบ้างกลุ่มการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลต่างๆในท้องถิ่นมันก็จะทำให้การบริหารงานของทั้งประเทศเนี่ยไปได้อย่างล่าช้า ในส่วนการบริหารงาน ของกสทช.วันนี้กำลังปรับปรุงนะครับบทบาทและหน้าที่ตลอดจน วิธีการหารายได้ การใช้จ่ายงบประมาณการส่งคืนคลัง กำลังเร่งดำเนินการอยู่ วันนี้เรื่องสำคัญก็คือการแจกจ่ายกล่อง set top box นะครับซึ่งกำลังเร่งดำเนินการอยู่วันนี้ก็เห็นว่าอยู่ในขั้นตอนการ ทำประชาพิจารณ์อยู่นะครับว่าจะถึงมือทุกคนหรือไม่จะถึงอย่างไรถ้าไม่ถึงจะทำยังไงต่อไปกำลังทำอยู่นะครับใจเย็นนิดหนึ่งนะ ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมขยะของเสียควันพิษเนี่ยวันนี้เป็นอันตรายกับพวกเราทั้งสิ้น วันนี้ก็จะเร่งดำเนินการก่อนวันนี้เร่งด่วนก็คือว่าให้หน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต้องไปกำกับดูแลเพราะฉะนั้นต้องมีประสิทธิภาพกวดขันทุกโรงงานทุกพื้นที่ นะจะต้องมีการระบายน้ำเสียหรือปล่อย ควันพิษขึ้นในอากาศจะต้องถูกลงโทษ นะบางบางบางพื้นที่ถ้าไม่แก้ไขตามระยะเวลาที่กำหนดต้องปิดโรงงานก็ต้องว่ากันไป นะแต่ตรงนี้ให้เกิดความเป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเตือนไว้ก่อนท่านต้องไปแก้ไขของท่านให้ได้โดยเร็วที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่บ้างแล้วแต่วันนี้ ท่านต้องต้องช่วยเรานะครับ ไม่งั้นมันจะมี การเอื้อประโยชน์มีผลประโยชน์ทับซ้อนการจัดตั้งโรงงานก็ไม่มีคุณภาพเป็นโรงงานซึ่งไม่มีระบบไม่ครบนะฮะพูดง่ายแล้วก็ภาระต่างๆเหล่านั้นมันจะกลับมาสู่รัฐบาลมาสู่ประเทศต้องใช้ภาษีต่างๆเข้าไปช่วยเหลือมากมายท่านต้องดูแลของท่านเองให้ได้ก่อนนะครับรัฐบาลก็จะทำในส่วนของรัฐบาลไป ในส่วนของ การพัฒนาบุคลากร ทุกภาคส่วนทั้งข้าราชการประชาชนเหล่านี้ก็มีความจำเป็นนะครับวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากแล้วก็โลกมันแคบลงอะนะแล้วก็ภัยคุกคามรูปแบบใหม่มันเข้ามาเร็วมากมาย นะประเทศเราเป็นประเทศที่ เป็นแหล่งทรัพยากรนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่ รอบบ้านมุ่งหวังที่จะเข้ามาหางานทำนะหาเงินกลับประเทศหาเงินกลับไปดูแลครอบครัวเพราะฉะนั้นเราจะต้อง พัฒนาบุคลากรของเรานะครับของเราเองเนี่ยทั้งด้านการศึกษาการเรียนรู้รับรู้ ปรับปรุงและพัฒนาตนเองนะครับโดยอาจจะดูง่ายๆดูตัวอย่างจากต่างประเทศแล้วกันนะเราไปต่างประเทศก็ก็ไปมา ดูจากทีวีจาก เคเบิลทีวีดูจาก ยู บี ซี หนังสือพิมพ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่ ผมอยากให้ทุกคนได้ดู นะละครผมไม่ได้ห้ามท่านท่านดูไปนะครับละครท่านชอบท่านดูไปแต่ท่านต้องดูสารคดีเหล่านี้บ้างท่านจะได้เห็นว่า ต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาอยู่กันยังไงบ้านเมืองเขาสะอาดยังไงคนมีระเบียบอย่างไรเข้าคิวเข้าแถวคูคลองเล็กน้อยสะอาดหมด เป็นระเบียบบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะเพราะบ้านเมืองเรามีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ ประเพณีที่งดงาม แล้วคนไทยเป็นคนที่อยู่ง่ายๆซึ่งต่างชาติก็อยากจะมาดู ความเป็นอยู่ง่ายๆของไทยเหมือนกันนะผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรื้อบทหรือไปจัดระเบียบใหม่สร้างใหม่ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เรามีวัฒนธรรมเก่าแก่สวยงามนะ เพราะฉะนั้นคนก็อยากมาเที่ยวแต่ทำยังไงเขาจะปลอดภัยทำไงมัน สะอาดนะทำไงจะคนไทยจะมีระเบียบวินัยเรื่องรอยยิ้มสยามเนี่ย เรื่องลือไปในโลกแล้วนะวันนี้ต้องต้องคืนกลับมาให้ได้ ทำให้คนไทยนะยิ้มให้ ให้กันและกันนะ ไม่ใช่ยิ้มให้แต่ชาวต่างชาติอย่างเดียวเพราะคนไทยด้วยกันไม่ยิ้มให้กันเลยเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ได้เราจะดึงคนเข้ามาสู่ประเทศเราด้วยรอยยิ้มแล้วก็ด้วย มาตรการต่างๆที่ทำให้เกิดความ สนุกสนานนะ ไม่มีอะไรที่มันเสียชื่อนะอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ใช่ต่างชาติเขาอยากจะมาเมืองไทยเพราะได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายได้ง่ายๆไม่ใช่ต่อไปนี้ต้องไม่ใช่ ต้อยเข้ามาเพราะว่าอยากจะมาดูชีวิตง่ายๆของคนไทยดูรอยยิ้มของคนไทย นะไม่ใช่อย่างช่วงที่ผ่านมานะครับผมว่าอะไรก็จะดีขึ้นนะในอนาคต เรื่องที่มีการกล่าวหาว่ามีการกักขังทางการเมืองก็เรียนว่ามันไม่ใช่การเมืองที่ทำวันนี้ พวกเราไม่ได้ทำเกี่ยวข้องการเมืองเลยไม่ได้เป็นศัตรูของใครทั้งสิ้น เรา ต้องการที่จะทำให้บ้านเมืองเป็นปกตินะหลายมิติมันมีปัญหาซับซ้อนมากมาย วันนี้ ที่เราเรียกมาแล้วทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ย เราก็ต้องปล่อยกลับไปอยู่แล้วนะผมเรียนมาหลายครั้งแล้วก็ยังกังวลกันอยู่วันนี้ก็ที่เรียกมาก็ปล่อยไปเกือบหมดแล้วที่เหลือนั้นอยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะมีการผิดกฎหมายอื่นๆกฎหมายอาญากฎหมายปกติอะไรมีหมายเรียกหมายศาลก็ต้องส่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเขาก็สามารถที่จะไปสู้คดีได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับแม้กระทั่งคดีที่ส่งศาลทหาร ก็เราคสช.ก็ยังยัง ให้สามารถประกันตัวสู้คดีได้นะครับอันนี้ก็เหมือนเหมือนกับวิธีการปกติใกล้เคียงกันมาก นะถึงแม้ว่าจะเป็นศาลทหารก็ตามนะครับอย่าไปกังวลเนี่ยคำว่าศาลทหารอะไรเหล่านี้ นะคดีตัวอย่างอย่างเช่นท่านจารุพงษ์ท่านจักรภพอะไรเหล่านี้ซึ่งมีคดีอยู่มากมายเนี่ยหลายคดีนะครับที่เกี่ยวข้องกับท่านแล้วก็ผมก็เรียนว่าให้กลับมาเถอะนะกลับมาแล้วก็จะดูแลให้ให้เกิดความยุติธรรมความชอบธรรมที่ท่านต้องการแต่วันนี้ถ้าท่านยังต่อสู้อยู่แบบนี้ผมว่าคดีท่านมากขึ้นเรื่อยๆนะเกี่ยวข้องกับเรื่องอาวุธสงครามเกี่ยวกับเรื่องว่า เรื่องกฎหมายหมิ่นอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวท่านจะต้องถูกดำเนินคดีต่อไปเพราะฉะนั้นอย่าไปให้คนเหล่านี้เป็นคนชี้นำ ประเทศไทยโดยเด็ดขาดนะไม่มีเครดิตอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องใดที่เชื่อว่าเป็นคดีการเมืองผมว่าก็ต้องไปพิสูจน์หลักฐานกันนะครับแล้วก็นำไปแก้กันในที่สองว่าจะทำยังไงให้เกิดความเป็นธรรมชอบธรรมการเมืองก็เป็นเรื่องของการเมืองนะก็ไปว่ากันแต่เรื่องใดที่มันผิดกฎหมายคดีอาญา การใช้อาวุธสงครามการสั่งการ และทำให้เกิดการบาดเจ็บสูญเสียของประชาชนผู้บริสุทธิ์ผมถือว่าอันตราย คนเหล่านี้โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องดำเนินการโดยเด็ดขาดนะครับเด็ดขาดก็คือทางกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่มันเป็น อะไร มันทำให้เกิดความขัดแย้งนะทั้งที่ผ่านมาและถ้าหากว่าเราทำให้เกิดความทำมันจะเป็นความขัดแย้งในอนาคตอีกด้วยก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นสื่อต่างๆก็ต้องระวังในการในการ อะไรส่งข่าวในการลงข่าวนะถามเจ้าที่เกี่ยวข้องก่อนว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันยังไงถ้าเขียนไปเอง มโนไปเองมั้งฮะมโนมโนก็มันจะทำให้เสียหายในอนาคต สำหรับการพูดจากลุ่มต่อต้านรัฐบาลวันนี้ก็เรียนว่า กลุ่มต่อต้านรัฐบาลในอดีตนะครับเมื่อสองสามวันเนี่ยเพิ่งมีข่าวไปเนี่ยได้กล่าวอ้างถึงผมเองผมก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับในระหว่างนั้นที่ผ่านมา หกเดือนที่ผ่านมานั้นผมมีบทบาทในการเป็นเจ้าที่รัฐ แล้วก็มีความต้องการให้เกิดความสงบเรียบร้อยของบ้านของเมืองมีการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็ เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลในขณะนั้นนะครับ ไม่ได้ไปร่วมในกระบวนการหรือร่วมคิดร่วมปฏิบัติอะไรกับฝ่ายใดทั้งสิ้นเราต้อง แยกแยะตัวเราให้ออกว่าเราอยู่ตรงไหน อะไรเป็นเรื่องของประชาธิปไตยก็ว่าไปอะไรเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญกฎหมายกลไกของรัฐในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมเราก็ต้องทำตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะผมผมไม่ทำให้กองทัพเสียหายอย่างนั้นนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีความจำเป็นมันแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไม่ได้มันก็ถึงต้องมีคสช.นะ วันนี้สิ่งที่ หลายฝ่ายหรือบางฝ่ายทำไปแล้วแล้วก็พยายามจะทำต่อ ผมขอห้ามตรงนี้นะครับว่าห้ามการจัดงาน ลักษณะเช่นนี้อีกเช่นการจัดการพูดคุยทางการเมือง รับประทานอาหารเรียกระดมทุนไม่ว่าจะไปช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ยังไม่ใช่เวลานะ ถ้ามีการระดมกันได้เมื่อไหร่มีการคุยกันเมื่อไหร่เป็นกลุ่มเรื่องการเมืองก็จะไปหารือว่าจะทำไงกันต่อเดี๋ยวอีกพวกก็มามันก็มากันทุกพวกก็กลับไปสู่เก่าๆอีกขอความร่วมมือนะครับอย่าทำอีก เพราะฉะนั้นท่านจะไปคุยกันที่บ้าน เงียบๆสองคนก็ไปคุยไปผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แต่ออกมาจัดจัดการชุมนุมหรือจัดงานเลี้ยงข้างนอกไม่ได้ผิดข้อกำหนดของพรบกฎอัยการศึกเพราะฉะนั้นถ้าทำอีกจะถูกเรียกตัว นะทุกคนที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีนะในฐานะฝ่าฝืนคำสั่งคสช.นะเพราะฉะนั้นสื่อต่างๆก็ ก่อนจะลงข่าวตรวจสอบกับผมก่อน ตรวจสอบกับฝ่ายเราก่อนนะครับ ในส่วนผู้ต่างผมพูดไปแล้วเราพยายามจะใช้มาตรการที่ละมุนละม่อมวันนี้ก็ได้ให้มีการ เชิญผู้นำนิสิตนักศึกษาที่ยังขัดแย้งอยู่ยังเห็นไม่ตรงอยู่เนี่ยมาพบผมให้ทางกองกำลังรักษาความเรียบร้อยกองทัพภาคที่หนึ่งเรียกมาเชิญมาก็คุยกันต่างคนต่างเข้าใจในเหตุผลในปัญหาความเข้าใจของแต่ละฝ่ายก็ดีขึ้นนะครับวันนี้ดีขึ้นเราไม่อยากให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างรุนแรงนะมีแต่ว่าเราจะลดยังไงให้ได้มากที่สุดแต่ก็ต้องขอกันว่าช่วงนี้ขอให้อดทนไปก่อนอดกลั้นไปก่อน นะถ้าถ้าตามใจท่าน วันนี้มันก็ไม่ได้ ทำให้ประเทศชาติสงบเรียบร้อย ไปเลย นะต้องต้องขอเวลานิดหนึ่งนะครับ วันนี้การจำกัดเสรีภาพเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่มีเลยมั้งนะก็คงความคิดซึ่งผมคงไปห้ามท่านคิดไม่ได้แต่พอคิดและปฏิบัติออกมาเนี่ยบางทีมันขัดแย้งนะก็คิดไว้ก่อนได้นะแต่ปฏิบัติอย่าขัดแย้ง นะไม่งั้นมันจะเกิดปัญหามากมายนะครับ ในส่วนของการจัดระเบียบต่างๆเหล่านี้นั้นก็มีความจำเป็นต้องขออภัยทุกภาคส่วนไว้ด้วย ทั้งในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดการพนันตู้ม้าผู้อิทธิพลต่างๆเหล่านี้ เราต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับการจัดระเบียบต่างๆก็ต้องต่อเนื่องเพื่อจะลดปัญหาหนี้สินให้กับครอบครัวทุกระดับนะครับกองทุนการออมแห่งชาติกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองโฉนดชุมชนที่มันเคยดำเนินการมาอยู่แล้ว อันนี้เราก็พยายามที่จะจะทำให้มันยั่งยืนขึ้นนะครับเพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมแม้กระทั่งต่อกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในประเทศไทยในวันนี้กำลังอยู่ในขั้นการพิจารณาหาวิธีการดำเนินการนะครับ เพื่อทั้งนี้ก็จะต้องดูว่าไม่ให้กระทบกับ ระบบการเงินการคลังของประเทศนะครับ การแก้ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติทั้งบกทะเล อย่างยั่งยืนตอนนี้ก็ให้กรมนกับกระทรวงทรัพย์และหน่วยงานต่างๆเกี่ยวข้อง ไปกำหนดยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนขึ้นทั้งระยะสั้นระยะยาว และให้เกิดความต่อเนื่อง บางครั้งมันต้องใช้ทั้งนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ด้วยนะครับประกอบกันเพราะว่ามีผลกระทบต่อประชาชนนะบางส่วน แล้วก็จะมุ่งเน้นไม่ให้มีการบุกรุกเพิ่มโดยเด็ดขาดนะครับตรงไหนที่บุกรุกอยู่ก็ไปหาวิธีการดำเนินการให้มันเกิด ประโยชน์ให้ได้เร็วๆนะครับให้เพื่อเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ป่านะครับแล้วก็ไปสู่การมีทั้งป่าอนุรักษ์ป่าสงวนป่าชุมชนแล้วก็ธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริที่เรียกว่าฟู้ดแบงค์นะครับอันนี้เป็นแนวพระราชดำริที่ท่านทรงพระราชทานให้อยู่แล้ว การบริการต่อสื่อ วันนี้ก็มีการเรียกร้องมากมายนะ ก็จะมีต่อว่าคสชว่าทำไมไม่เปิดทันที ท่านท่านก็รู้ของท่านดีนะว่ามันผิดกฎหมายอยู่นะครับมันผิดกฎหมายอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีหลายพวกหลายฝ่ายที่ใช้ประโยชน์จากวิทยุที่เป็นผิดกฎหมายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองแล้วก็อะไร จำนวนทั้งหมดเนี่ยวันนี้ผมเรียนว่ามีทั้งหมด แปดพัน กว่าสถานีนะครับ แปดพัน กว่าสถานีวันนี้เราก็ได้พยายามที่จะแก้ปัญหาให้ได้วันนี้ก็เปิดไปรู้สึกจะ สามพัน กว่าสถานีนะครับเหลืออีก สี่พัน กว่าก็กำลังทยอยเปิดใน สี่พัน กว่าเนี่ย ก็จะเปิดได้ ในระยะ อะไร ระยะแรกนะครับประมาณสัก พันกว่าและทยอยเปิดอีก อีก สามพัน นะ อีกส่วนหนึ่งมันจะต้องผิดกฎหมายไปเลยเนี่ยอันนี้เปิดไม่ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้น แปดพัน กว่าวันนี้ก็เหลือแต่เพียงที่ยังทยอยดำเนินการอยู่ถ้าทำตามระเบียบได้ก็เปิดแหละครับไม่มีใครจะไปห้ามท่านได้ปัญหาของเราก็คือมันมันเขาเรียกอะไรมัน มันทับซ้อนกันบางคนเอ่อเป็นเจ้าของตั้งสาม สี่ ห้าสถานีเนี่ยมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะผมว่าแล้วก็ไปไปสนับสนุนในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆมากมายแล้วก็คือปริมาณสถานีกับคนบริโภคเนี่ยมันไม่ ไม่ได้ไม่ได้สัดส่วนกันนะเพราะนั้นต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ได้อันนี้ก็กำลังให้คสช.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอยู่นะครับ เรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทางพวกเราทุกคนแม้กระทั่งทั้งในประเทศและต่างประเทศให้ความสนใจว่าเมื่อไหร่ยังไงมันจะไปได้ไหม เรื่องปัญหาผมผมผมเรียนแล้วนะเราแก้เป็นสามระยะ คราวนี้รถแมพกำหนดเวลาในการบริหารประเทศของคสช.ในวันนี้ผมเรียนอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะแน่นอนมากยิ่งขึ้นนะครับระยะที่หนึ่งมองกลับไปนิดนึง นะจากวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเป็นต้นมาถึงวันนี้ สามสิบเจ็ดวันนะครับนับถึงวันนี้นะสามสิบเจ็ดวัน วันนี้ เราก็ดำเนินการคู่ขนานการแก้ปัญหาด้วยคือการ เกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ได้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว เพื่อใช้ในการบริหารประเทศตามหลักนิติรัฐ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้มีสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศในทุกด้านและนำสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับถาวร แล้วก็ได้ยึดถือข้อเสนอแนะของสภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นหลักการสำคัญ ในการยกร่าง รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนั้นได้จัดทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับและผ่านการพิจารณาตรวจแก้โดยผู้ทรงรู้อยู่ในขณะนี้ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าก็จะมาพิจารณาในใน คณะคสช.อีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องแก้ไขอะไรอีกไหม นะครับถ้าถ้าไม่มีการแก้ไขหรือแก้ไขอะไรบ้างก็แล้วแต่ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดำเนินการให้ให้รวดเร็ว นะครับหากแก้ไขข้อข้องต่างในการบริหารประเทศแล้วบ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วก็จะนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงพระปรมาภิไธย ให้มีผลบังคับใช้ภายในเดือนกรกฎาคมศกนี้นะครับนี่คือขั้นตอน การจัดทำ รัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับ ระยะต่อไปหลังจากมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวในเดือนกรกฎาคมแล้วก็น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนหรือเกินกว่านั้นเล็กน้อย ในการจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ได้ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนสภาปฏิรูปแห่งชาตินั้นเนื่องจากเราต้องใช้กระบวนการในการสรรหาเพื่อได้ได้ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ประสบการณ์ มีประสบการณ์จากทุกภาคส่วนจากทุกจังหวัดมาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปต้องใช้เวลาประมาณสองเดือน นับตั้งแต่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวก็คาดว่า สภาปฏิรูปแห่งชาติจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ในต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนการปฏิรูปโดยสภาปฏิรูปแห่งชาตินั้น รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวจะกำหนดให้มีการปฏิรูปในทุกๆด้านทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมพลังงานกระบวนการยุติธรรมนะครับและเรื่องอื่นๆโดยสภาปฏิรูปแห่งชาติจะจัดทำข้อเสนอเหล่านั้นต่อคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งจะต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรให้แล้วเสร็จ เวลาในการปฏิรูประยะที่สองนี้ใช้เวลาน่าจะประมาณสิบเดือนนะครับ มันจะต้องใช้เวลาในการจัดตั้งประมาณสองเดือนนะครับ หลังจากที่ วันที่สภาปฏิรูปแห่งชาติไปวันที่ทั้งหมดก็จะใช้เวลาประมาณ สิบสองเดือนนะนะมันก็จะไปประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยคือกรกฎาคมห้าแปดนะครับกรกฎาคมห้าแปด ในส่วนของระยะที่สาม เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับถาวรมีผลบังคับใช้ย่อมถือว่าประเทศไทยได้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยสมบูรณ์ถึงแม้ว่าคณะรัฐบาลของคสช.จะต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนในการจัดการเลือกตั้ง สมาชิกรัฐสภาแต่ก็ถือว่าเป็นการบริหารประเทศในกรอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่ง เป็นผลมาจากการปฏิรูปประเทศไทยในทุกด้าน และคณะรักษาความสงบเรียบร้อยก็ต้องการให้มีการเลือกตั้ง ที่จะเกิดใน รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถาวรนะครับเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อจะเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ของระบอบประชาธิปไตยไทยที่สมบูรณ์ เป็นระบบการเมืองที่สร้างสรรค์มีความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศไม่ใช่การเมืองที่มีแต่ความขัดแย้งดังเช่นที่ผ่านมาภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะใจเย็นนิดนึง นะก็ต้องใช้เวลาการปฏิรูปทุกอย่างมันจะน่าจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านจะได้ อะไรมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยสมบูรณ์นะครับก็ต้องช่วยกัน ในช่วงที่ผ่านมานั้นเราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาพยายามที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยนะครับในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกันแล้วก็มุ่งสู่อนาคตด้วยเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องคิดเหมือนที่ผมคิดเหมือนที่คสช.คิดว่าเราต้องอยู่เพื่อปัจจุบัน นะโดยเอาอดีตมาเป็นบทเรียน แล้วก็เดินไปสู่อนาคตที่เราวาดหวังว่าเราจะมีประชาธิปไตยกันอย่างไรแล้วมุ่งหวังจะให้ประเทศชาติของเรานั้นดำเนินการไปได้อย่างไรในอนาคตนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ผมอยากเรียนให้ บรรดาพี่น้องต่างๆได้ทราบนะครับพ่อแม่พี่น้องต่างๆได้ทราบไปแล้วตามลำดับ ในส่วนของการปรับปรุง เรื่อง การแก้ปัญหาลอตเตอรี่วันนี้ก็ทาง กระทรวงการคลังก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับเป็นการแก้ปัญหาเร่งด่วนก็ใจเย็นอีกนิดนึง ขอเวลาอีกหน่อยนึงนะถ้าเราไปลื้อทั้งระบบมันก็วุ่นวายไปหมดก็พยายามที่จะแก้ ปัญหาเรื่องสลากลอตเตอรี่นะให้ได้โดยเร็วในระยะที่หนึ่งก่อนนะครับก็รอฟังอีกทีนึงก็เห็นว่าจะประกาศใน วันนี้ก็เริ่มประกาศไปแล้วนะครับแต่ผมได้สั่งการมาว่าให้ไปลงรายละเอียดอีกนิดนึงว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยมันจะทำยังไงต่อไป แล้วก็วันนี้ใครจะผู้รับบริการผู้จะมาซื้อสลากผู้จะขายสลากจะทำกันยังไงเป็นเรื่องของกระทรวงการคลังแล้วก็ ลอตเตอรี่นะครับที่ก็ต้องดำเนินการ ในส่วนของการปรับปรุงระบบข้าราชการ แล้วก็ศาลกระบวนการยุติธรรมนั้น เรื่องอยู่ในสภาปฏิรูปนะครับ ก็จะเร่งดำเนินการอะไรที่เร็วก็จะเข้าไปเร็วขึ้นในสภาปฏิบัติในระยะที่หนึ่งเรื่องอะไรที่ยังต้องถกแถลง ต้องทำเข้าใจกันซึ่งกันและกันก็จะไป ทยอยเข้าไปตามลำดับนะครับอยู่ในระยะเวลา หนึ่งปีที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยนะในช่วงปฏิรูป สิบเดือนแล้วก็สิบสองเดือนในการ รวมแล้วสิบสองเดือนนะแต่ขั้นที่สองนะ ว่าวันนี้เราก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูในหลักๆวันนี้ก็ได้สั่งการไปเพิ่มเติมในส่วนของสำนักงานพิจารณาในส่วนของศูนย์ ปฏิรูปปรองดองของคสช.ว่าให้เพิ่มในเรื่องของนอกจากการเอาคนมาเอาคู่ขัดแย้งมาเอาใครที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันไปแล้วให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยผมอยากให้เป็นไปได้หรือไม่ที่เอาทั้งสามเรื่องหลักๆเนี่ยด้านวิชาการใช้สถาบันพระปกเกล้ามารับไปได้ไหมสถาบันปกเกล้ารับในในเรื่องของประชาชนในส่วนของเศรษฐกิจสังคมต่างๆก็จะให้ กลุ่มอะไร สมาคม ทั้งเจ็ดสมาคมนะที่ทำไว้แล้วเดิมเนี่ยเข้ามา ชี้แจงมาทำความเข้าใจมารับผิดชอบตรงกลุ่มนี้ได้ไหมอันที่สามก็คงเป็นเรื่องของ ด้านวิชาการนะครับก็คงมีกลุ่มของอธิการบดีนะก็สามกลุ่มหลักๆก็จะเริ่มเข้ามานะเพื่อจะให้ทุกส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในสภาปฏิรูปได้ ได้ถกแถลงได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะครับและทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้ข้อยุติอะไรทั้งสิ้น มันจะเข้าไปตอนโน้นใครได้รับคัดเลือกครับเป็นสมาชิกสภาปฏิรูป ก็ไปนำเสนอกันไปถกแถลงกันไปทำให้ได้ข้อยุติกันในช่วงที่สองนะครับช่วงที่สอง อันนี้ก็ก็วันนี้ได้สั่งการไปชัดเจนแล้วก็จะเร่งดำเนินการนะไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ทุกอย่างก็ยังเดินไปข้างหน้าอยู่ ปัญหาข้างหลังเราก็มีนะครับปัญหาทั้งในทั้งนอกเราก็มีมีหมดอะแต่ผมยอมรับพวกเราพร้อมที่จะแบกรับปัญหาเหล่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันนะครับช่วยกันขอความร่วมมือเท่านั้นเองบางคนอาจจะหงุดหงิดไปบ้างนะอย่างวันนี้ก็ดูละครช้าไปหน่อยหนึ่งมั้ง จะขอโทษนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูแน่นอน โอกาสสุดท้ายวันนี้ก็คงจะเนื่องจากว่าเดือนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่เป็นเดือนรอมฎอนของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ ก็ขอให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นได้ร่วมกันอวยพรให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกท่านทุกคน ได้สามารถบำเพ็ญกุศลถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้บรรลุผลสำเร็จตามเจตนารมณ์ทุกประการ แล้วก็ขอให้ผล ของการบำเพ็ญตน ส่งเสริมให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ และสำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาโดยทั่วกันนะครับอันนี้ก็คงจะต้องเผื่อแผ่ถึงกันและกันด้วยนะคนไทยทุกศาสนาอยู่ได้ทั้งหมดเป็น เป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จท่านทรงพระราชทานไว้แล้วว่าทุกศาสนาทุกศาสนาในโลกเนี่ยสามารถอยู่ในประเทศไทยได้อย่างมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะครับก็ขอพูดอีกครั้งนะแล้วก็ขอให้ เข้าใจนะเรื่องการทำงานของเราในขณะนี้นะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย